โบ๊ทโบ๊ทนี่ไปอยู่ที่นราธิวาสนะครับตอนนี้ปิดเทอมปุ๊บไปเตะโอ้โหดวงมันจะเป็นจริงๆแล้วโบ๊ทนี่ครับตอนเด็กๆครอบครัวเราก็พาเดินสายแข่งบอลครับอายุแปดขวบตอนแปดขวบเก้าขวบสิบขวบนี่ ล่าแชมป์หมดทุกทุกรายการนะครับจน จนสิบขวบนี่เป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับ สโมสรเมืองทองได้เป็นตัวแทนประเทศไทยได้ไปแข่ง เยาวชนที่ประเทศจีนครับก็ได้แชมป์มาอีกเป็นประวัติศาสตร์นะครับเยาวชนสิบปีนะครับ ตอนนั้นอยู่เมืองทองนะครับก็เป็นเป็นตัวแทน
อุ๊ย เธอฉันต้องเข้าเมลในนี้ว่ะ
ก็ได้แชมป์ที่ประเทศจีนเลยนะครับจริงๆแล้วนะครับ
โทรศัพท์อยู่ในนี้ต้องมาในนี้
ไม่ไม่มีเส้นนะครับบอกก่อนไม่มีเส้นหลายคนมีเส้นบ้างมีนู่นจริงๆโบ๊ทก็
ทุกคนทุกคน
มีพรสวรรค์
หนูขอออก
จริงๆโบ๊ทก็มีพรสวรรค์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเพิ่ง
จริงๆอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่ง
เห็นไหมคนกำลังติดลมอยู่
ข้างงงมาก ข้างงงมากเดี๋ยวนะ ขออนุญาตออกแป๊บนึง